สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้ อ่าเป็นเมนูปลากันบ้างครับ วันนี้เดี๋ยวแล่ปลาให้ดูเลย อ่าเมนูนี้จะเป็นนี่ครับ อ่าปลาทับทิมทอดตะไคร้ ก็ได้ปลาทับทิมมาหนึ่งตัว ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยกรัมได้ ก็ผมเอาเกล็ดออกแล้วก็ผ่าท้องมาแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยววันนี้จะมาแล่ให้ดู วิธีแรกก็เราจะเอาเนื้อ ไปหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ทอดให้กรอบ แล้วก็เอาส่วนก้างส่วนนี้ไปทอดอีกทีหนึ่งแล้วมาลองข้างล่างเหมือนตามร้านอาหารที่เขาทำเลยฮะ เดี๋ยววันนี้โจ๊กจะมาทำให้ดูครับ ก็อันดับแรกก็เดี๋ยวเราคีบออกก่อน นะครับคีบแข็งเอาไปเลยครับ เก็บหางไว้เพราะว่าหางเวลาทอดมันจะสวยเวลาเวลาไปจัดจาน แล้วก็จะมีอย่างถ้าไปร้านอาหารจะมีลูกค้าบางกลุ่มที่ชอบทานหาง ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น โอเค นี่นะครับ ขอดเกล็ดแล้ว อ่าผ่าท้องเอาไส้ออกแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแรกกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มบ้างอย่างนี้นะครับตรงตรงหลังหัวมันนะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ ปาดลงไปเลย ปาดประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้ว เราจะแล่จากด้านหลังมาอย่างนี้ เลาะกระดูกหลังมาเลยนะครับ นี่นะฮะ จะได้เนื้อประมาณอย่างนี้ พอแหวกออกแล้วนะครับเราก็จะแล่เลาะกระดูก เขาเรียกกระดูกเลยอ่ะตรงเหมือนซี่โครงมันอ่ะ ตรงนี้ตัดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทอดแล้วมันเป็นพื้นท้องนะฮะ นี่นะครับ ป๊าบ เรียบร้อยหนึ่งชิ้น ตรงพื้นท้องตรงส่วนนี้ผมจะไม่แล่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะทอดให้กรอบไปเลย ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง เราแยกออกนะฮะ นี่นะครับหนึ่งข้างประมาณนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ ปาดเฉียงขึ้นไปบนหลังหูนะครับหลังหลังเกล็ดมันตรงหลังหัวตรงนี้ แบบนี้ ปาดให้กึบถึงกระดูกกลางเลยนะครับมันจะมีกระดูกตรงกลางอยู่ แล้วก็ผ่า จากหางอย่างนี้ปาดลงมาฮะ เอามุมที่ถนัดนะครับ โอเค อย่างถ้ามุมนี้ผมจะถนัดฝั่งนี้ละ ก็กรีดจากฝั่งนี้ได้ แต่ไปกรีดตรงหางไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเก่งเราก็แนะนำโจ๊กด้วยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ทำมาโจ๊กก็ทำประมาณอย่างนี้ เพราะว่า ยังไม่ได้ช่ำชองอะไรมากนัก มือใหม่เหมือนกัน โอเคตรงพื้นท้องเราก็ตัดออกแล้วนะครับ นี่ชิ้นที่สอง เราจะเหลือแบบนี้ซึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาไปทอด แล้วก็ เอาส่วนที่ที่เป็นเนื้อครับมาวางตรงนี้เวลาจัดจานเหมือนตามร้านอาหารเลยฮะ โอเคอันนี้เดี๋ยว ผมแช่น้ำไว้ก่อนล้างคาวมันน้ำก็ผมก็ใช้มะนาวแบบนี้ครับหั่นแล้วก็บีบลงไปในน้ำด้วย มันช่วยให้เวลาที่เรา เราจับปลาทำทำปลา แล่ปลาอะไรแบบนี้ครับ อ่าคาวมันจะไม่ลื่นโอกาสเกิดมีดบาดก็จะน้อยลง โอเคพอได้มาอย่างนี้ครับเนื้อเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะ เราหั่นกลางตรงนี้เลยครับ หนึ่งที แล้วก็หั่น ตามเนื้อนะครับอย่างนี้ ให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทอด นี่นะครับ วันนี้มีเสียงมอไซค์นิดนึงเพราะว่า ออกมาทำนอกบ้าน รับลมบรรยากาศนกร้องดังๆ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะได้มาแบบนี้นะครับ เป็นส่วนของเนื้อปลาทับทิมเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้วก็ส่วนของ หัว กับก้างมันที่เราจะเอามาเป็นจานรองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยดีกว่า ในส่วนการแล่ปลาเรียบร้อยแล้วครับ ครับผมหลังจากที่แล่ปลาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะทอดปลาแล้วนะครับ อ่าวิธีทอดก็เดี๋ยวผมตั้งกระทะไว้แล้วน้ำมันเรียบร้อยเรียบร้อย ก็เอา เนื้อปลาที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นนะครับมาคลุกกับแป้งแบบนี้นะฮะ เป็นแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้ครับ เนื่องจากปลาทับทิมเป็นปลาเนื้อค่อนข้างอ่อนฉะนั้นเวลาถ้าจะทอดให้กรอบต้องมีแป้งช่วยนิดนึงครับ โอเค นี่ครับคลุกแล้วก็เคาะๆนิดนึงให้มันติดผิวแค่บางๆพอนะฮะ แล้วก็ทอดเลย น้ำมันก็ร้อนไฟกลางนะครับ เนื้อปลาสุกง่ายอยู่แล้วครับ แต่เราจะทอดให้มันออกกรอบนิดนึง ฉะนั้นก็คลุกแป้งหน่อยหนึ่ง โอเค ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็จะทอดส่วนของเนื้อปลาให้กรอบก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปตักพักไว้ให้สะเด็ด น้ำมัน แล้วก็มาทอดในส่วนของตัวปลาที่จะมาเป็น อ่าจานรอง ตัวเนื้อปลาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ รอให้มันกรอบสักนิดนึง นี่นะครับ วิธีทอดแบบนี้มันถึงจะกรอบ อ่า น้ำมันต้องร้อน แล้วก็ น้ำมันเยอะนิดนึง ไฟกลาง คลุกแป้งแล้วก็เคาะๆออกนิดนึงครับ แล้วก็ทอด เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูตอนที่มัน มันเริ่มเหลืองแล้วแล้วกันครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆด้วย ก็ทอดสักครู่หนึ่งครับ ลองลองกลับดู คือตอนที่เราใส่ไปสักพักหนึ่งครับ พอมันเริ่มเริ่มจะฟูขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้เราเขี่ยนิดนึง มันจะได้ไม่ติดกัน แต่ เราคลุกแป้งไปแล้วครับ โอกาสติดกันมันจะน้อยลง แต่มันก็จะมีบ้าง ฉะนั้นก็เขี่ยสักนิดนึง เพราะว่าเวลาทานนะครับ เราหั่นไว้เป็นชิ้นพอดีคำใช่ไหมครับ จะได้ทานแบบชิ้นใครชิ้นมันไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้มันเหลืองก่อนฮะ ครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ผมทอดมาจน เหลืองกรอบ ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่เหลืองบนกระทะมากกว่านี้ เพราะว่ากว่ามันจะเย็นตอนที่เราไปเสด็จน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมันจะเหลืองไปกว่าเดิมแล้วมันจะเข้ม ก็ตรงนี้เราก็จะปิดไฟ แล้วเดี๋ยวจะตักไปพักไว้ ถ้าเพื่อนๆมีตะแกรงที่เอาลงไปตักได้เลยก็จะสะดวกหน่อย แต่พอดีตอนนี้อยู่ที่ต่างจังหวัดมีแต่กระชอน ก็ต้องแบบนี้ครับ ค่อยๆตักมา นี่ครับเราจะได้มาแล้ว ตัวเนื้อปลานะครับฟังจากเสียง ขึ้นมาจากกระทะก็คือกรอบเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักให้สะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ จนมันเย็นแล้วก็เดี๋ยวเราไปทอดส่วนที่เป็นตัวปลาตัวก้างปลากับหัวปลาอีกทีหนึ่งฮะ อันนี้ก็ใช้น้ำมันเดิมได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีมีความขุ่นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราใส่แป้งลงไป ที่ตัวปลาก็เช่นกันนะครับก็คลุกแป้งนิดนึง ช่วยให้ผิวมันกรอบ โอเค น้ำมันร้อนก็ทอดได้เลยครับ ตรงนี้เราจะใส่ลงไปกลางๆครับแล้วก็เอียงกระทะไปทางหางแป๊บนึงก่อน เพราะว่าทางหางมันแทบจะไม่มีเนื้ออะไรมากนัก จนทางหางมันเริ่มกรอบครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอียงกระทะมาทางฝั่งหัวเพราะว่ากระทะเรามันเล็ก เกินกว่าที่จะใส่ให้มัน ท่วมตัวปลาเพราะว่าถ้าท่วมตัวปลาเลยเวลามันเดือดมันจะล้นออกมาจากกระทะฮะ ตรงนี้ก็จะมีส่วนที่สุกยากเลยก็คือหัวกับตรงพื้นท้องนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอทอดส่วนนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวพอมันเหลืองกรอบได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้โจ๊กทอดในส่วนของตัวปลากับก้างตรงกลางมันเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาจะออกมาประมาณนี้เลย ปิดไฟก่อน ก็ทอดให้กรอบอะครับแล้วก็ตรงพื้นท้องสุกเพราะว่า ตรงพื้นท้องค่อนข้างอร่อยเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพักใส่จานไว้นะครับ นี่สำหรับจัดจาน สวยงามเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทอดในส่วนของตะไคร้ กันดีกว่าแล้วก็กระเทียม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนน้ำมันสักครู่หนึ่งครับเพราะว่าอันนี้ขุ่นมากแล้ว โอเคครับผมมาถึงในส่วนของการทอดตะไคร้ ตะไคร้ก็คือหั่นเป็น ท่อนนะครับประมาณสักสองนิ้วประมาณนี้แล้วก็เอาไปโขลก ให้เป็นเส้นๆแบบนี้ อันนี้ผมใช้ตะไคร้บ้านๆเรานะครับมันจะไม่ค่อยสวยนิดนึงเพราะว่าต้นมันไม่ได้อวบเหมือนตะไคร้ปลูกขายตลาด ตะไคร้ที่นี่ก็คือปลูกตามมีตามเกิดนะฮะ ต้นมันจะสั้นๆป้อมๆเล็กๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับส่วนผสมก็คือ จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ลงไป แล้วก็น้ำตาลครับผม ก็นิดหน่อยครับ ประมาณครึ่งช้อนชานี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ ขยำนิดนึง เพื่อให้มันหอมกรอบ แล้วก็ออกหวานเล็กน้อยแล้วเค็มนะครับมันจะมีหวานหวานเค็มๆ เสร็จแล้วก็ใส่ แป้งทอดกรอบนิดหน่อย แล้วก็คลุก ให้มันเข้าๆกันนะฮะ มันจะช่วยให้กรอบเวลาที่เราทอด แล้วก็สวย โอเคแล้วก็ตั้งน้ำมันนะครับใช้ไฟกลางไปถึงอ่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ขม ไม่น่าทาน เวลาลงไปทอดนะครับก็เกลี่ยนิดนึง เดี๋ยวมันจะติดกันเป็นพืชๆ ติดเป็นก้อนๆนะฮะพืชๆติดภาษามา ประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนตรงนี้คือ คนมานิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่ค่อยคนมันมันจะ สุกไม่ทั่วถึงครับ ถ้าเป็นตะไคร้ที่เราซื้อมาตลาดเราจะตัดเป็นท่อนที่มันตรงเวลามาตำมันจะเป็นเส้นๆสวยดี แต่นี้ตะไคร้บ้านเรามันต้นต้นต้นมันสั้นไปนิดนึง มันก็เลยเป็นป้อมๆแบบนี้ เอาเป็นว่าทำกินเองแล้วกันครับ ทำแบบง่ายๆที่บ้าน โอเคน่าจะโอเค เราก็จะทอดไฟอ่อน ไปเรื่อยๆ แบบใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขม เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกเลยก็ได้ครับ อีกสักครู่หนึ่ง นี่นะครับเอาแค่สีพอเริ่มเหลืองนะครับอย่าให้เหลืองจนแบบที่เราต้องการบนกระทะนะครับเพราะว่าอย่างที่โจ๊กเคยบอกหลายๆครั้งเวลาทอดของพวกนี้มันจะไประอุอีกสักพักหนึ่ง โอเคนี่เราก็จะตักมาพักไว้ก่อนนะครับให้มันสะเด็ดน้ำมัน กลิ่นมันจะเริ่มหอมแล้วครับเพราะว่ามันจะมี ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลที่เราใส่ลงไป นี่ฮะ นี่ฮะเสียงกรอบๆ ถ้าเรามีถาดกว้างๆนะครับเราเอาไปเทแล้วก็ขี้ในถาด กระจายกระจายครับมันจะได้ไม่อมน้ำมันแล้วมันจะกรอบทั่วถึงกันก็เดี๋ยวไปพักไว้ก่อนนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทอดกระเทียมอีกนิดนึง เพื่อเป็นการตบท้ายหอมๆอีกทีนึง เช่นกันนะครับกระเทียมก็ สูตรเดียวกันเลยก็คือน้ำตาลนิดนึงซีอิ๊วขาวแล้วก็คลุกแป้งให้เป็นฝุ่นๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาลงไปทอด กระเทียมจะสุกง่ายกว่าตะไคร้นิดนึง คนคนบ่อยๆถ้าเราจะเจียวกระเทียมให้สวยให้หอมให้กรอบทั่วถึง เวลาเอาลงไปแล้วคนบ่อยๆครับ ผมจะใช้กระเทียมที่แกะให้เหลือเปลือก ชั้นในชั้นแบบ ชั้นในสุดนะครับเก็บไว้เวลาที่เรามาเจียวแบบนี้ถ้าทำราดปลาแบบนี้มันจะค่อนข้างหอมและน่าทานฮะ แล้วก็จะโขกแค่พอแตกนะครับเห็นไหมฮะมันจะยังมีก้อนๆแบบนี้อยู่ เพราะว่าถ้าเราโขกละเอียดไปเลยบางทีมันมันทานยาก มันไม่สวยด้วยครับเวลาจัดจาน นี่นะครับเห็นไหมครับเริ่มเหลืองแล้ว เพราะว่า มันจะเหลืองง่ายกระเทียมเราจึงต้องคนบ่อยๆ โอเคเอาแค่นี้เลยนะครับว่าถ้าเหลืองกว่านี้มันจะขม แล้วก็ไม่หอม พอเริ่มจะเหลืองอะฮะ พอเราตักมาพักไว้แล้วเนี่ยมันจะไปเหลืองใน ในตะแกรงในสิ่งที่เราพักไว้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีความร้อนที่ติดอยู่กับตัวกระเทียมของน้ำมันนะครับ พอดีผมไม่มีตะแกรงไม่ได้เอาตะแกรงมา ถ้ามีตะแกรงมันจะดีมากเพราะว่าช้อนทีเดียวเลย มันจะไม่มีไหม้ติดกระทะ ลักษณะการทำกระเทียมแบบนี้จะเจียวต่างจากกระเทียมเจียวที่ใส่ ก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันมันด้วยอันนี้ฉะนั้นมันเลยต้องตักตอนที่น้ำมันยังร้อนอยู่แล้วก็มาสะเด็ดน้ำมันข้างนอกอีกทีให้มันได้ความกรอบ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ฮะ กระเทียมหอมๆกรอบๆยังเป็น กลีบกระเทียมที่แตกๆอยู่แล้วมีเปลือกข้างนอกที่กรอบๆมันสามารถทานได้เลยมันจะหอมด้วย ก็เรียบร้อยครับในส่วนของของทอดเดี๋ยวเรามาจัดจานกันดีกว่า เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ปลาที่เราทอดไว้กรอบๆนะครับ ตรงส่วนของ ของก้างมันแล้วก็หัวมัน ก็สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว วันนี้อาจจะมีเสียงเสียงดังนิดนึงเพราะว่าหลังบ้านเขาเกี่ยวข้าวกันอยู่ <laughs> อย่างว่านะบ้านอยู่ชายทุ่งนา เราก็จะเริ่มจากกระเทียมก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตะไคร้วางข้างบน ก็โรยลงไปบางส่วนเท่านั้น นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็น เนื้อปลา ที่เรา ทอดไว้ตั้งแต่รอบแรกครับจำได้ไหมครับ อ่า วางลงไปให้มันปนกับกับกระเทียม ที่ผมใส่กระเทียมไปบางส่วนตอนข้างล่างเพราะว่าให้มันมีความหอมของกระเทียมระอุขึ้นมาด้วย อุปกรณ์วันนี้บ้านๆมากนะฮะ ถ้วยทับแวร์ ล้วนๆมีกระเบื้องบ้างนิดหน่อย โอเค ก็จัดตามชอบเลยครับอยู่ที่ขนาดจานขนาดปลาของเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ก็จะเป็น ในส่วนของตะไคร้นะครับที่เราทอดไว้กรอบๆเลย ก็ วางไว้ด้านบนอีกทีหนึ่ง จัดตามตามชอบครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เสิร์ฟใคร แต่ก็ บอกวิธีแล้วกันครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากไปทำสวยๆก็ ปานีตเอา อย่างนั้นจบผู้ชายดิบๆบ้านๆ โอเคเสร็จในส่วนของตะไคร้นะครับ เราก็โรยกระเทียมส่วนที่เหลือลงไป ให้อยู่ด้านบนให้มันมีกระเทียมอยู่ด้านบนนิดนึง นี่ครับหน้าตามจะออกมาแบบนี้เวลาทานเราจะทานคู่กับ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เลย เพื่อนๆเห็นกันไหมเอ่ยชัดไหม ก็ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมลองขยายให้ดูไม่รู้มันจะขยายได้อีกไหม อ่า โฟกัสนิดนึง เรียบร้อยครับ ปลาทับทิมทอดตะไคร้ ง่ายๆ บ้านๆในแบบของนายต้มโจ๊กเช่นเคยอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานเอง เห็นจานอย่างนี้ถ้าเราไปสั่งที่ร้านมี สองสามร้อย แน่นอนครับ ฉะนั้น ผมซื้อปลามาห้าสิบห้าบาทวันนี้ กระเทียมตะไคร้ก็กระเทียมก็ไม่กี่ตังค์พริกหาได้ที่บ้านเราเองตะไคร้เรามีอยู่ที่บ้านถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ซื้อไม่กี่ตังค์ครับรับรองไม่ถึงร้อยโอเค อาจจะถึงร้อยตรงที่ น้ำมัน เปลืองน้ำมันนิดนึงน้ำมันก็ประมาณสักสี่สิบบาท ส่วนผสมก็เช่นเคยเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนไว้ข้างล่างครับเพื่อนๆคนไหนสนใจลองทำทานดูติดขัดอะไรอยากเสนอแนะอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ เดี๋ยวโจ๊กจะ ไปทานข้าวแล้ว มันหอมยั่วยวนเหลือเกินก็เดี๋ยวเจอกันใน คลิปคลิปถัดไป เมนูหน้าวันพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าเรื่อยๆไปครับอย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊กกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบแล้วเจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ